กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เพจกิ๋นแอ่วกับนิววันนี้ วันนี้น้องจะมาในเมนู กับแกล้มและแกล้มกับแฮนแน่ก็คือว่าวันนี้นี่ วัตถุดิบของเฮาเจ้าหันก็เจ้า นี่เลย ไก่ตัวเป้งๆใหญ่ๆเลยนี่ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเจ้าแมงงูน วันนี้น้องจะมาย่างไก่ด้วยกัน วันนี้น้องจะมามักไก่นี่ ส่วนผสมน้องก็มี น้ำมันหอยเจ้า น้ำมันหอย ต้นหอมผักชี แล้วก็กระเทียม เม็ดหอมป้อมเจ้า มาเอามาเริ่มทำกันเลยเนอะใส่ไปเลยนี่ หอมเตียมสดๆใหญ่ๆเจ้า หั่นก่อนใส่ไปเลยเยอะๆ นี่ เม็ดหอมป้อม แล้วก็รากผักชีของน้องล้างเรียบร้อย มาตำกันเลย ดึงดึงดึงเปลี่ยนเมนูพวกเนาะ ไม่ได้กะแยกกินเมือง วันนี้เอาเป็นแบบมักๆพ่องเจ้า เอ้ย เดี๋ยวน้องขอเวลาตำกันเนอะมันตำให้มันละเอียดละเอียดหน่อยเจ้า วันนี้มันเป็นเมนูกึ่งกลางนะ กับแกล้มกับว่ากับข้าวอะตะกี้มีอันไอ้มันแถมมา ได้หมดวันเนี้ย แต่มันจะแค่เน้นไปทางแก้มๆหน่อยเนาะวันเนี้ยเนาะ <laughs> เป๋นยายกันห้องเจ้าฝนฟ้าอากาศช่วงนี้ตั้งได้ฝนตกห้องของน้องนะแต่คืนฝนตกนักขนาดตั้งฟ้าห้องอ่ะโอ้นักแตะนักว่าอันเปิดไก่แล้วเนอะโอ้ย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 ต้องเอาฝาชีควบไว้ก่อนเจ้าอันบ่ได้แมงงูนมันนักแมงงูนี่นะมาน้องตำละเอียดละเดี๋ยวน้องจะเอาลงไปใส่ไก่ก่อนไก่นี่น้องก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนอะเนี่ยใส่เข้าไปนี่เจ้าอ่ะน้ำมันหอยเข้าไปเลย วันนี้มาได้อันเป็นนิวห้านาทีเนอะวันนี้เป็นนิวหลายชั่วโมงกว่าเจ้าเพราะว่าเราต้องหมักไก่ไว้อย่างน้อยสักสองชั่วโมงเนาะเพราะถ้าอันนะ มันจะบาเข้าเนื้อตะใด แล้วน้องก็ใส่รสดีไปเลยเจ้า ใส่ไปสัก สองช้อน สามช้อนก็ได้อ๋อ เพราะว่าวันนี้ไก่มันตัวใหญ่เจ้า มา เดี๋ยวน้องจะทำการหมักน้องอย่าใจมือเนอะมือน้องล้างมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสะอาด นี่แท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 เข้าไปเลยแทเข้าไปเลย มาถ้าไปกัวมือเปื้อนเราต้องให้มันถึงเนื้อถึงเครื่อง นี่ แล้วหอมขนาดเนอะ เดี๋ยวน้องหมักเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวน้องจะ ใช้เวลาในการหมักของน้องสองชั่วโมงค่ะ สองชั่วโมงเสร็จน้องก็จะเอามาย่าง เพราะว่า มันจะหอม มันจะได้อันเข้าถึงจีนนี่อย่างน้องถึงอันเอาเป็นไก่พันธุ์เพราะว่าไก่พันธุ์มันมันมันอย่างเงี้ยมันกินง่ายมันนิ่มแต่ความจริงก็แค่ได้ไก่สามสายนะแต่ว่าวันนี้ไก่สามสายมันมันหมดเจ้า ไปแบบตาลเปิ้ล ก็เลยเอาเป็นไก่พันธุ์มาก่อน เฮาสะดวกอย่างไรเฮาเจอไอ้อย่างที่มันง่ายๆเฮาก็เอามาทำเนาะ กินได้หมด นั่นนิวกินได้หมดเนอะยกเว้นตุ๊กโตงูสิงบ่กินนะเจ้า ไม่ใช่ว่ากินได้หมด งูสิงบ่กินเนอะตุ๊กโตก็บ่กินเนอะ อ่า เดี๋ยวกันเนอะเดี๋ยวน้องจะขอเวลาเอาไก่น้องไปพักไว้สักสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าตอนที่มัน ถึงสองชั่วโมงแล้วน้องจะเอามาย่างมันจะหอมหมกใด น้องที่น้องหมักไว้สองชั่วโมงกันเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ที่ทุกคนถามว่าน้องนิวเอาไก่มาแกงแกเอามาแย่อย่างแกไม่ใช่สักอย่างเจ้าวันนี้น้องเอามาย่าง น้องบอกว่ามันเป็นเมนูกึ่งกลางระหว่างกับแกล้มและแกงปอบ เดี๋ยวขออนุญาตมัดไก่สักคำนะเจ้าอันนี้ไม่ใช่มืออาชีพเนอะ อาจจะทุลักทุเลหน่อยเจ้า ก็ก่อนได้ด้วย เจ้าตอนนี้ก็ได้เวลาหมักส่วนผสมเข้าถึงพริกถึงเครื่องถึงเนื้อ สองชั่วโมงเต็มไปเอามาย่างกันเลยจัดไป ไฟกำลังฮ้อนๆเลย เฮ้ย อ้าวอ้าว ระหว่างที่อันน้องรอไก่สุกเดี๋ยวน้องจะไปทำ เครื่องตำส้มรอก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้น้องมีสองสามเมนูกันเนอะแล้วเราจะมาลุ้นกันว่าเมนูที่สองเมนูที่สามวันนี้ของน้องนิวจะเป็นอะไรอย่างเจ้า เดี๋ยวมาดูกันเจ้าตอนนี้คือไก่มันย่างไปก่อนเนอะ เจ้า หลังจากที่ว่ารอไก่ย่างอยู่นะเฮามานี่สับปกติรอดีกว่าเพราะว่าวันนี้น้องจะตำมะก๋วยเตี๋ยวตัว โบะโบะโบะ วันนี้มันมีปูเจ้าปูน้อยหนีบมือวันนั้นละ อันนี้จะเป็น ตำบอกเตดไก่ย่าง แล้วก็ มีปลาเผาสองตัวซื้อปลามาเผาสองตัว เพราะว่าวันนี้จะมี สมาชิกหลานน้อยแม่เอวเหมาะ เพราะว่าเปิ้นบ้าน ยังบ่ได้ปิกบ้านได้เจ้าแต่คืนลวดนอนไปกันที่นี่ บ่ได้ไปโรงเรียนสักกำเนาะช่วงนี้มันอันเปิ้นเรียนออนไลน์กันเนาะ ใครกินไอ้อย่างแมลงนี่ก็เอิ้นมาบอกน้องพวกเน้อ น้องวันนี้บ่ได้ กับข้าวนะเป็นกับแกล้ม <laughs> เดี๋ยวอันเดี๋ยวอันน้องขอตัวไปซับปกติต่อก่อนนะเจ้าเดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาปะกันใหม่เนอะ มะระกอก็คือมะเขือเทศ
ได้แล้วพี่
อืม
เจ้า
น้องแนนบอกเดี๋ยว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 อ่ะ
อันต้องเอาใหม่เลย
ยี่เลยอ่ะ
นั่งคู่กันเลยนะ
อ่า มาระหว่างรอไก่ย่าง
มานั่งกับน้าแนนไหม
มาตำส้มกันดีกว่าเจ้า
มาสิ
ใส่กระเทียม เดี๋ยววันนี้น้องจะเลือกเป็นอันพริกแห้งนะเจ้า
เสียใจด้วย
โอ้วันนี้มีแสวแงมมานั่งข้าง
สวัสดีเจ้า
น้อง น้องแนนเจียงใหม่เจ้า
ฝากเพจน้องแนนเจียงใหม่ด้วยนะเจ้า ช่วงนี้เพจโดนปิดกั้น ช่วงนี้เพจโดนปิดกั้นแชร์กดไลค์อย่างมาได้เลย นี่มีหลานน้อยมาตัวฮะ
ต้นไม้ เด็กต้นไม้อยากไปหาต้นไม้
กอดกันยังคิดถึงไหม
วันนี้น้องจะตำส้มแบบสุดสไตล์น้องนิวแบบเมืองเมืองง่ายๆเจ้า มาใส่นี่ลงไปแล้วก็
สวิตไหน
ได้บะแขมน้อยไหมหาสองฟัก
สวิตช์หนัง
ใส่บะแขมน้อยลงไปก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวแนนตำส้มตำให้กินแป๊บหนึ่ง
โอเคจะเปิดสวิตช์ก่อนเปิด
วันนี้จะมาจิ้มฝีมือพี่นิว
เสร็จ เรียบร้อยเจ้า นี่เส้นหมูกระเตดที่สับไว้ตะกี้ของน้องสับแบบเส้นใหญ่ๆหน่อยเนอะ
เหมือนมันเอาไปแกงเนี่ย
<laughs>
อ๋อนี่ของหน่อยอ่ะ
อ่ะมา ใส่เข้าไป
อันนี้เนี่ยจะเอาไว้ต่ำคนเดียวนะเจ้า
เอาออก
อืมเอาแบ่งไว้สักหน่อย
อ่ะแบ่งไว้หน่อยอ่ะไป
มาถึงมงมาถึงมง
แล้วก็ ปรุงรสด้วยปลาร้าของเราน้ำแห้น้ำแห้
มาถึงมงมาถึงมง
ใส่เข้าไปอูมามิอูมามิ น้ำปลาน้ำปลา
เดี๋ยวก่อนจิ้มกันก้ามันจะเค็ม
ปลาเกมเชื่อปี้เอาจิม
อืมโคตรเค็มอ่ะ
จริงหรือเปล่า
<laughs>
มันไม่ได้ใส่มะนาวหรอก
อืมเหมือนเราเลย
เมนูขี้เหล้าเนี่ยวันเนี้ย ยังไม่ได้ใส่มะนาวเด้อ
พอแล้ว
ใส่น้อย
มะเขือส้มมีป่ะ
มะเขือส้มมาใส่เจ้าวันนี้ วันนี้ไผ่จะไปว่ากันเนอะเมนูขี้เหล้าง่ายๆสบายๆมีแต่ยะ
ซิกเนเจอร์คือไก่กำลังย่างอยู่ตรงนี้
signature คือไก่หมักไว้ถึงสองชั่วโมงก่อน อืมหอมเลย
ใหญ่ขนาด
นี่แหละอร่อย ได้หรอใส่มะนาวแล้วได้นะ ตักเอาเถอะ ดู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 
ช่วงนี้เพจนะพี่มันโดนปิดกั้นเพราะฉะนั้นอยากจะให้กดไลค์กันเยอะๆหรือว่าคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะเจ้าเพจน้องแนนก็โดนปิดกั้นน้องแนนลงคลิปอย่างนะพี่บัดได้มาประมาณสองสามวันปลูกได้แบบว่ารีคลิปเก่าขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
อ่ะ นี่เลย หน้าตาฝีมือพี่นิว
หน่อยหน่อย มา
อ๋อเรียบร้อย
เดี๋ยวโคกต่อไปจะไปของน้องแนน
นะเมินไปก่ะ
พี่แหละ พี่ก่อนแหละ
เอามาเอานี่มาหื้อ โอเค ปิดเลยอ่ะขออนุญาตปิดกันนะเจ้า
ละอ่อนสองคนนี่ก็มาเพราะว่าแต่คืนนอนตัวกันที่นี่มาได้ปีกบ้านเพราะว่าละอ่อนเขามาได้เปิดเทอมเจ้ามาเด็กๆกินอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์ด้วยกันนี่คือ signature ของเราวันนี้ที่ถามทุกคนว่าอะไรเอ่ยที่ว่าไก่ย่างไว้หมักไว้สองชั่วโมงเจ้าออกมาหอมหอมหอมกับเด็กๆหอมไหมดมสิ
เอา
อืมอ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้ดมเลย
<laughs> ไปเดี๋ยวป้าอยากแกะขึ้นละ
ของดี
ครับ
โอ้ยแกะไม้
ฮะ
แกะไม้ทำไม
โอ้แล้วนี่อยากกิน เดี๋ยวกันเนอร์เดี๋ยวกันเนอร์
เฮ้ยปลามันก็มีฟันนี่แต่ฟันมันสั้น ไหนขอดูหน่อย
อ่ะเอา
อีทำไมไม่เอาหนังมันล่ะ
โอ้ยมันเดี๋ยวก่อนมันฮ้อนอ่ะมันไม่
หนูไม่กินปลาตัวนี้ได้ไหม
วันนี้เป็นเมนู กับแก้มเจ้า กับแก้มและแก้มกับ อร่อยไหม ต้องกินผักเลยนะ อันนี้ตำส้มตำส้มเจ้าวันนี้ อ๋อ ช่วงนี้ก็จะไปแก้กันตั้งเนิ่ก็จะมีละอ่อนมีลูกมีหลานมานั่งกินด้วยกันนะเจ้า อันนี้เอาไปเปิดขายได้ไหมเนี่ย
อืมอืมมันทำไม่ได้
<laughs>
มันเป็นอะไรอ่ะ
อืม
เอาพวกนี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้ไหม
อ้าว เดี๋ยววันพุธถ้าลำจะแย่งกินเหม
กินเลยครับกินเลยครับ ไม่กินอยากกินไม่ได้ เย้
มันยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
เตอร่อยไหมเตอร่อยไหม แล้ว วันนี้ก่อน เมนูง่ายๆเจ้ามีอย่างนักเปลี่ยนรสชาติของเราละอ่อนไม่เอาหา จะตำแบบเส้นแบบเส้นใหญ่ๆเหมือนหลวงพระบางห้างเกาะ
กินที่ไหน
บางนี่ค่ะ
เอาก็ถูกเนี่ย
กินก็ละอ่อนนี่ก็ม่วนดีอะไรวุ่นวะวุ่นวายซุ่นๆซายๆดี
อืม
อืม มาเจียมตำส้มป้า ลำนะ
กินไม่ได้
อืมถึงเลย
เดี๋ยวขี้เป็นน้ำ
ได้อยู่
อืม
ช่วงนี้ก็จะอันวุ่นวายกับการเรียนออนไลน์กันพวกเราเจ้า ละอ่อนเฮียนว่าคนใหญ่เฮียนหมูช่วงนั้น เตหยิบหอมแดงให้กัน อ่าถูกต้องแข็งมาก หอมนี่มันหวานนะ
น้ำไหน กินนี่ มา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  อีกนิดนึง
มีละอ่อนมาอยู่ตัวกินข้าวลำขนาด นมเส้นนี่ใจจอนมันจะเหมือนลำนะเจ้าใจมือยุ่งเนี่ยเหมาะ
บัมบัม บัมบัม บัมบัม
นึกถึงสมัยเขาเป็นละอ่อนเนาะนมเส้นกับน้ำแปะ เดี๋ยวอัน คลิปนี้เดี๋ยวอัน จะขอตัวป้าละอ่อนกินเบื้องหลังนี่ก่อนนะเจ้าเพราะว่าตอนนี้ละอ่อนกำลัง มือไม้เป็นขนมเส้นกันหมดละ ป้าเด็กๆสวัสดีครับพี่ป้าน้าอาลุงป้าทั้งหลายก่อนเร็วเดี๋ยวเราจะมานั่งกินกันละมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย